อเล็กซานดรา กินส้มตำปูปลาร้าไหม <laughs> กินไหมคะ กินไหม โอ้ Sticky rice
Rice hot as well. Very hot.
วันนี้ วันนี้ชักชวนคุณชายนะคะ มากินข้าวเหนียว มากินส้มตำ
Very hot.
ร้อนนะลูกเป่าก่อนนะคะ
นี่เรียบร้อย
โอเคเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นอะไรลูก In the water walk ทะเล นี่เราก็จะขี่รถวนนะคะ จนต้องเอารถขึ้นเรือ นี่นะคะก็โชว์ฝีมือ หมูกระทะให้เพื่อนแฟนฝรั่งกินนะคะ วันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็น frozen นะคะ เป็น เป็นน้ำแข็งนะคะ แล้วก็โรยให้ละลายก่อนปลาหมึกนะคะ วันนี้ก็ตำเองนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดตัวนี้ก็จะเป็น เนื้อไก่ค่ะ อันนี้จะเป็นหมูสามชั้นนะคะ อันนี้ดาวหั่นเองนะคะ แล้วก็หมัก อันนี้มีหม้อด้วยนะ อันนี้เพื่อนแฟนเขาซื้อมาตั้งแต่สามปีที่แล้วนะคะ ซื้อกลับมา วันนี้เสียดายจะไม่มีเห็ดนะคะ ไม่ได้ไปร้านไทย คนอยู่ไทยโดนบาร์บีคิวให้กิน ส่วนคนนี้ โอ้ได้อะไรคะ ลุงนิกให้อะไรมา ชอบไหม นี่อะไร ลุงนิกให้อะไร ได้แก่อืม Nick bought new for her.
No, it's out of the warehouse.
Uh, new packet.
Takes it all from,
ว้าว
from out the back.
อืมเอาหมูเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้เอาหมูให้เปลี่ยนจากเตาถ่านเป็นแก๊สนะคะ พอดีลมแรง Nice <laughs> พี่คนนี้ happy คนนี้กินกระดูก อร่อยไหมคะลูก อร่อยไหมคะ อืม มองลุงนิก อายลุงนิกเหรอคะลูก
It would have been good actually camping, wouldn't it? The trouble with camping, if you go to a supermarket to buy anything, bloody wind, and you're trying to bloody eat outdoors.